คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับพี่สร้อยนะคะ เพราะว่างวดนี้พี่สร้อยฝันดีนะคะ เลยอยากจะมาเล่าความฝันแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ วันนี้พี่สร้อยก็มาหาแอดที่บ้านนะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปพูดคุยกับพี่สร้อยนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ พี่สร้อยก็มานั่งรอแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่บ้านก็อากาศหนาวมากนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่สร้อยกันเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ พี่สร้อย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อ๋อมานั่งทำอะไรตรงนี้คะพี่สร้อย
นั่งตากแดดมีความสุขค่ะ
อ๋อนั่งตากแดดมีความสุขอ๋อทำไมต้องตากแดดคะพี่สร้อย
มันหนาวค่ะ
อ๋อเพราะว่า
ขาดความอบอุ่น
อ๋อขาด <laughs> เพราะว่าเช้านี้ก็อากาศเย็นมากเลยเนาะพี่สร้อยเนาะหนาวค่ะ
จ้า
ก็ต้องมานั่งตากแดดเนาะ
จ้า
แบบธรรมชาติดีเนาะ
จ้าขอให้ เอฟ ซี รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วเนาะอ๋อค่ะ
จ้า มันหนาวมากจ้า
วันนี้ก็ไอฝันดีแล้วใช่ไหมคะพี่สร้อย
จ้า ฝันเมื่อคืนจ้า สุดๆร้อนๆจ้า
อ๋อฝันเมื่อคืนสดสดร้อนร้อนๆ
ฝันว่าจับปลาใส่ครุดีใจมากเลย
อ๋อ
พี่สร้อยดีใจมากเลย ตื่นมาก็ดีใจ <laughs> จับปลาใส่ครุ
อ๋อ จับปลาใส่ครุ
จ้า
โอ้ก็ถือว่าฝันดีเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า ฝันดีค่ะ
ก็ถ้าฝันแบบนี้สงสัยจะได้โชคอีกแน่ๆค่ะพี่สร้อย
จ้างวดงวดที่แล้วก็จับปลาเหมือนกันน้องเขาตีให้
อ๋อ อ๋อ
เขาตีให้ปลาก็ห้าปลาก็แปดก็แปดห้าห้าแปด
อ๋องวดที่แล้วก็ความฝันของพี่สร้อยก็เข้าเนาะ
จ้า จ้า
แต่ว่างวดที่แล้วแอดไม่ได้นำเสนอเนาะเพราะว่าพี่สร้อยไม่ว่างเนาะ
จ้า
พี่สร้อยไม่ค่อยว่างเนาะงานเยอะค่ะท่านผู้ชม
จ้า งานเยอะ
วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีเนาะพี่สร้อยฝันปุ๊บก็มาบอกแอดปั๊บนะคะ
จ้า
ท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
เพราะว่าเพิ่งฝันเมื่อคืนเองเนาะ
จ้า สดๆร้อนๆค่ะ
แสดงว่าพี่สร้อยก็คิดถึง เอฟ ซี เอฟ ซี ก็คิดถึงพี่สร้อย
จ้า
อยากจะแบ่งปันตัวเลขความฝันเนาะ
จ้า
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมช่วยกันตีความฝันของพี่สร้อยดูนะคะ ว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างเนาะ
จ้า
เอาพี่สร้อยเล่าความฝันบอก เอฟ ซี อีกรอบค่ะ
จับปลาใส่ครุปลาตัวใหญ่มากเลยจ้ะจับใส่ครุจับใส่ครุพี่สร้อย
ได้ หลายตัวไหมคะ
หลายตัวมองไปจับทุ่งนาจ้ะไม่รู้ว่าทุ่งนาใครก็ไม่รู้จ้ะแล้วก็จับใส่ครุจับใส่ครุพี่สร้อยก็ดีใจ
อ๋อ ค่ะ
แต่
อ๋อ
ฝันไม่นานหรอกจ้ะแค่นี้เลยจ้ะ
อ๋อ ทีนี้ก็ตื่นเลย
จ้ะก็ตื่นเลยจ้ะก็
อ๋อ ค่ะ
พี่สร้อยก็จะตีว่าไอ้งวดที่แล้วพี่สร้อยก็น้องแหละเขาตีให้บอกว่าปลาก็ห้าปลาก็แปดแปดห้าห้าแปด
อ๋อ งวดที่แล้วเพราะว่าเราก็ตีตัวเลขก็เข้าเนาะ
จ้ะ จ้ะน้องเขาตีให้ค่ะอันนี้ก็
อ๋อ
น่าจะแปดห้าแล้วมั้งค่ะ
อ๋อ เพราะว่างวดก่อนออกห้าแปดแล้วเนาะ
<laughs> จ้ะ จ้ะ
งวดนี้พี่สร้อยก็เลยตีเป็นแปดห้า
จ้ะ
อ๋อ ค่ะ แปดห้ากับอะไรอีกคะพี่สร้อย
ก็ปลาก็ห้าเนาะก็ใส่ครุก็พี่สร้อยตีเป็นห้าศูนย์
ห้าศูนย์ด้วย
จ้ะก็แปดห้าด้วยห้าศูนย์ด้วยจ้ะให้ให้
อ๋อ แปดห้า
เอฟ ซี ช่วยตีด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าตีได้ก็บอก
คอมเมนต์บอกด้วยเนาะ
คอม คอมเมนต์บอกพี่สร้อยด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะช่วยตีพี่สร้อยก่อนเนาะ
<laughs> จ้า
ก็ถ้าแอดตีนะคะท่านผู้ชมพี่สร้อยบอกว่า
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ
ฝันว่าจับปลา ใส่ถังนะคะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที
แอดก็ตีเป็น่
สิบสี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
จับก็เจ็ดปลาก็แปดใส่ถังก็เป็นเลขศูนย์ค่ะ เพราะว่าใส่
จ้า
ก็หลังจาก
ถังเนาะ
ค่ะ
ปลาเข้าถังแสดงว่าเลขเข้าแล้วพี่สร้อย
ผ่านข่าวร้ายมาแล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอด
ค่ะ
เพราะว่าปู่ขอนแก่นเคยฝันแบบนี้ค่ะตัวเลข
ก็มีข่าวดีมา บอกกับเอฟซี
ค่ะ
ก็เข้าค่ะ
ทุกท่านนะคะ
จ้า
เนาะ
ก็วันที่สิบหก
ถ้าแอดตีแอดก็ตีเป็นเจ็ดแปดศูนย์ค่ะแอด
นี้ที่จะถึงนี้นะคะท่านผู้ชม ที่บ้านของ
จะให้
ตีเองนะคะ
แอดก็จะมีงานบุญนะคะ
ให้เอฟ ซีช่วยตีด้วยเนาะ
ก็ให้ เอฟ ซี ช่วยกันตีด้วยเนาะว่า
งาน บุญ
จ้า
จะตีเป็นตัวไหนได้บ้างเนาะ
อุปสมบทของลูกชายแอดเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ
พี่สร้อยก็ตีแปดห้าห้าแปดก็ต้องกลับด้วยแหละพี่สร้อย
วันนี้แอดก็เลยอยากจะเรียนเชิญเอฟซีทุกท่านนะคะ ที่อยากจะ
จ้า
ค่ะ ก็ต้องกลับด้วย
ร่วมทำบุญกับแอดนะคะ
ค่ะ
จ้า
ก็สามารถทักไลน์แอดมาได้นะคะท่านผู้ชม
อ่ะพี่สร้อยโชว์ให้เอฟ ซี ดูหน่อยค่ะ
อย่างนี้เนาะ
เนี่ยนะคะการ์ด
งวดก่อนก็โชคดีเนาะพี่สร้อยเนาะ
วันงานนะคะ
โชคดีค่ะ
งวดก่อนถูกเยอะไหมคะพี่สร้อย
ก็กำหนดงานนะคะท่านผู้ชมก็วันที่สิบหกธันวาก็จะ
ยี่สิบบาท <laughs> พอซื้อได้แป้ง
อ๋อ
ลูกอม
ปลงผมนาค
พอได้ค่าลูกอมเนาะ
จ้ะ
นะคะท่านผู้ชมแล้วก็
จะเอาบังบังก็ได้พี่สร้อย
รับแขกตลอดวันนะคะ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดก็แห่นาคไปเข้า
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมตัวเลขของพี่สร้อยอ่ะพี่สร้อยขยับไปนู่นก็ได้เออ
อุปสมบทที่โบสถ์นะคะท่านผู้ชม
ตัวเลขของพี่สร้อย จากความฝันนะคะ
สำหรับเอฟซีที่อยากจะร่วมบุญนะคะก็สามารถร่วมได้นะคะท่านผู้ชมคะ
พี่สร้อยก็ตีได้แปดห้าห้าแปดกับห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ
วันนี้แอดก็เลยอยากจะบอกบุญมายัง
แล้วก็เจ็ดแปดศูนย์แอดก็จะตีให้พี่สร้อยนะคะ
เอฟซีทุกท่านนะคะ
ท่านผู้ชม
แอดเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนย่อม
จับก็เจ็ดปลาก็แปดเข้าถังก็เป็นศูนย์นะคะ
อยาก
แล้วก็
ให้ลูก
ตัดเล่นได้มีเจ็ดแปดแปดเจ็ด
มีวันนี้นะคะท่านผู้ชม
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ และก็ปลาบปลื้มใจนะคะที่
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ
ลูกชายได้เข้าอุปสมบท ให้กับ
เพราะว่าวันนี้พี่สร้อยก็ยังคง
พ่อแม่นะคะ
ใจดีมาเล่าความฝันแบ่งปันให้กับเอฟซี
ก็รู้สึกตื้นตันใจมากนะคะท่านผู้ชม
ทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเช่นเคยนะคะเพราะว่าวันนี้พี่สร้อยว่างเนาะ
เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถมาร่วมงานได้นะคะ
จ้ะ วันนี้พี่สร้อยว่างจ้ะ
<laughs> วันที่วันนี้พี่สร้อยว่างก็เลยมาบอกความฝันให้กับ
แอดละอองยินดีต้อนรับเอฟซีทุกท่านเสมอนะคะ
แอดได้นำเสนอ็เนาะ
ก
จ้ะ
วันนี้ก็จะ
จะลองพิจารณาดู
ให้ให้
พาท่าน
นะคะ
เอฟซีช่วยตีด้วยนะคะคอมเมนต์บอกพี่สร้อยด้วยนะจ๊ะ
ผู้ชมมาตามตัวเลขสูตรเลขล่างนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วเราจะรวยด้วยกัน
ก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวตามแอดไป
จะรวยด้วยกัน
พี่สร้อยยิ้มอย่างนี้จ้ะ
ดูพร้อมกันเลยค่ะ
ต้อนรับปีใหม่เนาะพี่สร้อยเนาะจะได้มีเงินฉลองปีใหม่กันเนาะ
จ้า จ้า
จ้า ก็งวดนี้มั่นใจในความฝันไหมคะพี่สร้อย
ก็พี่สร้อยเคยฝันว่าจับปลาก็ น้องเขาตีให้พี่ก็เมื่อคืนก็ฝันอีกจ้ะจับปลาใส่ครุ
อ๋อ ค่ะ
ก็น่าจะมั่นใจนะพี่สร้อยว่าห้าต้องมา
อ๋อมั่นใจเนาะ ห้าต้องมาเนาะ
จ้ะแต่ไม่รู้ว่าห้าอะไรให้
อ๋อ
เอฟ ซี ช่วยตีด้วย
อ๋อ
<laughs>
ปลาก็ห้า
จ้ะเอาแบบง่ายๆถ้าพี่สร้อยตีแบบง่ายๆปลาก็ห้าบางทีก็บางบางคนเขาก็ตีปลาก็ห้าปลาก็แปด
ค่ะ จ้ะ
จ้ะ
ห้าแปดแปดห้า
จ้ะ
แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
จ้ะพี่สร้อยตีแบบนี้แหละ
เพราะว่ามันถ้าตีก็ตีได้หลายตัวหลายแบบเนาะ
จ้ะให้ เอฟ ซี ช่วยตีด้วยจ้ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าใครที่ตีได้แม่นๆก็ช่วยพี่สร้อยตีด้วยเนาะ
จ้ะ อืม จ้ะ
จะได้
จ้ะเดี๋ยว
โชคดีไปด้วยกันเนาะ
จะคอมเมนต์บอกพี่สร้อยด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวแอดจะบอกถ้า
จ้ะ <laughs>
เอฟ ซี คอมเมนต์บอก เดี๋ยวแอดก็จะบอกพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้พี่สร้อยก็ต้องมาช่วยงานแอดเนาะพรุ่งนี้วันที่สิบห้าแล้ว
ใช่จ้ะจ้างานบวชหลานต้องมาอยู่แล้วจ้ะ
งานบวชลูกชายแอดเองเนาะใช่
จ้า
ก็จะยกตำแหน่งให้เป็นเด็กเสิร์ฟเนาะพี่สร้อย
<laughs> โอ้ยดีใจมากเลยจ้า
จะจับพี่สร้อยให้เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องจับจับหน่อย
ใช่ ต้องแต่งชุดสวยๆมาเป็นเด็กเสิร์ฟนะ
จ้าเดี๋ยวต้องเช่าชุดหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะพี่สร้อยจะไปหาชุดใส่สักหน่อย
เพราะว่าแอดต้องรับแขก พี่สร้อยต้องเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เออ เดี๋ยวถึงงานบวชเดี๋ยวพี่สร้อยก็
<laughs> จ้า
เดี๋ยววันที่สิบหกเนาะพี่สร้อยวันที่สิบหกก็จะแห่นาครอบหมู่บ้านเนาะ
จ้า จ้า จ้า
แล้วก็จะเปิดเพลงเต้นด้วยเนาะ
จ้า
เดี๋ยวให้พี่สร้อยเต้นให้ เอฟ ซี ดูด้วยเนาะ
จ้า
<laughs> จ้าก็สำหรับความฝันของพี่สร้อยนะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ
<laughs>
ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ
อืม
ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดเชื่อว่าถ้าฝันแบบนี้ก็ตัวเลขน่าจะเข้าค่ะ เพราะว่าปลาจับปลาเข้าถังตัวเลขเข้าแล้วค่ะ
จ้า
แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนเนาะ
จ้า
ถ้าไม่แปดห้าก็ห้าศูนย์ก็เจ็ดแปดนี่แหละ เจ็ดแปด
จ้า
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
ให้เอฟ ซีช่วยตีเนาะ
จ้า
จ้า
ก็ถ้าชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดกับพี่สร้อยก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนท่านผู้ชมจะพิจารณาตัดสินใจอย่างไรก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
อางดให้พี่สร้อยอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ จะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะ
ขอให้เอฟ ซี รักรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
จะไม่มีไข้ไม่มีป่วยจ้า
ค่ะ จ้า วันนี้แอดก็ขอขอบคุณพี่สร้อยมากๆนะคะ ที่เล่าความฝันแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณพี่สร้อยมากค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า